The law of karma. Remember this in your mind. Avoid the bad, do only good. Purify your mind. When you die, you'll go to heaven. You have to know, and you must know, life's in the cycle of samsara. There is no way to get away under the law, the law of karma.
ลูก ได้เข้าวัดพระธรรมกายครั้งแรก พร้อมกับเพื่อนๆในชมรมพุทธของมหาวิทยาลัย แต่สมัยยังเรียนหนังสืออยู่ โดยมีพระอาจารย์ที่วัดพระธรรมกายทำหน้าที่กัลยาณมิตรพามา ปัจจุบันลูกได้ทำงานเป็นเจ้าหน้าที่ อยู่ที่แบงก์แห่งหนึ่งในกรุงเทพ แล้วก็ได้มาวัดเป็นประจำ ลูกขอกราบเรียนถามประวัติชีวิตของลูก เพื่อเป็นธรรมทานแล้วแต่หลวงพ่อจะกรุณาเจ้าค่ะ อ๋อเป็นผู้หญิงเนาะ พ่อของลูกรับราชการเป็นทหารบก อยู่ในกรุงเทพ ปกติพ่อน่ะชอบสวดมนต์นั่งสมาธิ ไปทำบุญตามวัดต่างๆเป็นประจำ ตอนหนุ่มๆพ่อน่ะเคยสูบบุหรี่ เคยดื่มเหล้า แต่ก็มาเลิกได้ในภายหลัง ต่อมาเมื่อพ่ออายุได้ห้าสิบเก้าปี ได้ป่วยเป็นมะเร็งที่ขั้วหัวใจกับปอด หมอบอกว่า ถ้าไม่ผ่าตัดจะอยู่ได้สามเดือน แต่ถ้าผ่าจะอยู่ได้หกเดือน แม่ตัดสินใจให้ผ่า หลังจากผ่าเสร็จพ่อก็สามารถอยู่ต่อมาได้ถึงสี่ปี <laughs> ระหว่างสี่ปีนั้นพ่อจะสวดมนต์ทำวัดเช้าเย็นและใส่บาตรทุกวันจนวาระสุดท้ายของชีวิต นี่คือต้องให้มีการผ่าตัด ทำให้เกิดจิตสำนึกว่าตายแน่ตายแน่ เลยฟิตขึ้นมาสวดมนต์ทำวัดเช้าวัดเย็น ใส่บาตรกัน หลังจากที่คุณพ่อเสียชีวิตไปหนึ่งเดือนลูกก็ได้รักษาศีลแปดทุกวัน ก่อนหน้านี้ลูกจะถือศีลแปดเฉพาะวันพระ ถือมาตั้งแต่สมัยเรียน วันหนึ่งลูกนอนอยู่ที่หน้าโต๊ะหมู่บูชา ซึ่งมีรูปถ่ายของพ่อที่ถ่ายไว้ตั้งแต่งานศพ ตั้งอยู่ตรงนั้นด้วย ลูกได้ฝันไว้ว่าเห็นพ่อในรูป มีอาการกระสับกระส่าย เหงื่อแตกนี่ในฝันนะจ๊ะ ว่าเห็นพ่อที่อยู่ในรูปถ่าย ลูกก็ถามว่าเป็นอะไร <laughs> พ่อ ไม่ตอบ ในฝันไม่ตอบ จากนั้นก็มีชายร่างกายสีดำนุ่งผ้าแดง มาพาพ่อไป ลูกเห็นพ่อเดินตามชายคนนั้นไป ลูกก็เดินตามไปบ้างทั้งสองข้างทางที่ลูกเดินไปนั้นมีแต่ความมืด จนไปถึงบัลลังก์ที่มีคนตัดสินความ นี่ แต่ลูกก็ไม่ได้ยินว่าเขาพูดอะไรกันเห็นแต่ภาพ จากนั้นก็เห็นพระภิกษุหนึ่งรูปเดินนำพ่อออกไปทางประตูด้านหนึ่ง ลูกจะตามไปเขาก็ไม่ให้เข้า หลังจากนั้นอีกหนึ่งเดือนลูกก็ฝันเห็นพ่ออีก คราวนี้เห็นพ่อใส่ชุดขาวหน้าตาผ่องใสมาก พ่อบอกกับลูกในฝันว่า พ่อจะไปปฏิบัติธรรม ถือศีลแปดหนึ่งวัน นี่ก็ฝันอีกเหมือนกันนะ หลังจากนั้นหนึ่งเดือน เดี๋ยวพ่อจะไปเกิดแล้วล่ะ แล้วพ่อก็หายไป หลังจากนั้นลูกก็ไม่เคยฝันเห็นพ่ออีกเลย หลังจากที่คุณพ่อเสียชีวิตไปแล้วลูกก็ปฏิบัติธรรมมากขึ้น ตื่นตีสี่เพื่อสวดมนต์และนั่งสมาธิ ใส่บาตรให้คุณพ่อก่อนไปโรงเรียน นี่พอฝันสองครั้งก็ฟิตใหญ่ กลับจากโรงเรียนลูกก็มาสวดมนต์นั่งสมาธิ <laughs> ทำอย่างนี้เรื่อยมา ในระยะนั้นลูกรู้สึกว่า ไม่ว่าจะมองไปทางไหนก็เห็นเป็นจุดวงกลม วงกลมๆสองชั้น ชั้นนอกมีแสงและด้านในเป็นจุดกลม แต่วงกลมทั้งสองชั้นแสงสีขาวเหมือนแสงอาทิตย์กระทบกับกระจก แต่ลูกคิดว่ากระจกตาคงจะผิดปกติ พอมองไปทางไหนก็เห็นไม่หมดเลย เห็นดวงหมดเลย วงกลมวงกลม พยายามไม่สนใจแต่ก็ไม่ได้ไปหาหมอสายตาเพราะไม่เจ็บปวดตา จึงปล่อยผ่านไป <laughs> จนปัจจุบันนี้หลายปีผ่านมาแล้ว ลูกก็ยังเห็นอย่างนั้นอยู่ <laughs> ลูกเป็นลูกคนโต มีพี่น้องสามคน คุณแม่เล่าให้ฟังว่าตอนแรกเกิดได้หนึ่งวัน พยาบาล นำลูกใส่กล่องมาให้แม่ดู คุณแม่เห็นสิ่งประหลาด ที่มา มาพร้อมกล่อง
มาว่ากล่องอ๋อ
ไม่ใช่คน ไม่ใช่สัตว์ นี่ก็บอกเป็นลิง ไม่ใช่สัตว์ หัวมันกลมๆเออ ใบหน้าสีดำใหญ่มากรอบๆหัวมีแสงสีเหลืองใหญ่ จ้องมองดูลูก ที่ยังอยู่ในกล่องนั่นน่ะ ไม่ยอมไปไหน คุณแม่ท่านเห็นอยู่คนเดียว คุณแม่ก็ตกใจสิ เรียกคุณน้าที่นอนเฝ้าให้ตื่นขึ้น คุณน้าก็ไม่ตื่น ไม่ตื่นคุณแม่เลยทำไงต่อ เขย่า ตบ ท่องนะโม แล้วโยนพระที่คล้องคออยู่เข้าไปในกล่องที่ลูกนอน สิ่งประหลาดนั้นก็จึงหายไป เมื่อตอนเด็กลูกซนมาก เรียนหนังสือก็ไม่ค่อยสนใจเรียน แต่ก็จบม มัธยมปีที่สาม แล้วก็มาเรียนต่อสายพาณิชย์ ที่โรงเรียนพาณิชย์แห่งนี้เป็นจุดเริ่มต้นการเข้าสู่กระแสบุญของลูก เนื่องจากเพื่อนสนิทของลูกเข้าอยู่ชมรมพุทธศาสตร์ ลูกจะมีโอกาสเข้าชมรม ตอนแรกไปรอเพื่อนอยู่หน้าชมรม ฟังเขาสวดมนต์ จนชอบเสียงสวดมนต์มาก ลูกเริ่มสวดมนต์ตอนเช้าและเย็น ถือศีลแปดอาทิตย์ละครั้ง ได้เป็นธรรมโคตร เดี๋ยวนี้ยังมีอยู่เปล่าเจ้าธรรมโคตร
มี
ได้รับบุญจัดงานตักบาตรทุกอาทิตย์ แล้วก็ได้เริ่มฝึกสมาธิ พอจบการศึกษาแล้วได้ทำงานได้ระยะหนึ่ง ลูกก็ <laughs> ไม่รู้จะทำอะไรต่อ ลูกก็เลย
แต่งงาน
แต่งงานถูกต้องจ้ะ สามีเองลูกมีพี่น้องทั้งหมดห้าคน ชายสี่หญิงหนึ่ง สามีเป็นคนที่สอง ตั้งแต่อายุเจ็ดขวบเขาก็ได้ไปเป็นเด็กวัด ส่วนลูกคนอื่นๆนั้นอยู่กับพ่อแม่หมด แต่จำนวนพี่น้องห้าคนมีเขาอยู่คนเดียวที่ไปอยู่วัดตั้งแต่เด็ก เขาอยู่วัดจนกระทั่งเรียนจบชั้นมัธยมปลาย แล้วก็ไปต่อปวส พอจบปวสก็ได้บวชเป็นครั้งแรก ตอนแรกคิดว่าจะบวชเพียงสิบห้าวัน แต่กลับกลายเป็นว่ามีบุญบวชอยู่จนถึงห้าพรรษา จึงได้ลาสิกขา สาเหตุที่สึกคือ สงสารโยมแม่และน้องๆที่ยังลำบาก ยังมีหนี้สินอยู่ก็เลยจะพักการบวชไประยะหนึ่ง ไปช่วยพ่อแม่และน้องๆให้เขาตั้งตัวได้ก่อน อืม ก็เป็นเหตุผลที่น่ารักทีเดียว อย่าอ้างเหตุผลกันอย่างนี้นะลูกนะ อันนี้ให้เฉพาะรายนี้รายเดียว สามีลูก ต้องไปทำนากุ้งเห็นไหมออกมาแล้ว แล้วครอบครัวสามีทำนากุ้งอยู่ก่อนแล้ว สามีลูกทำนากุ้งอยู่หลายปี ก็ไม่มีที่ท่าว่าจะมีผลกำไร หรือจะสามารถช่วยให้น้องๆตั้งตัวได้เลย ต่อมาประสบปัญหา <laughs> กุ้ง
ตุ้งตา
ยังไม่ถึงขนาดนั้นเป็นโรคก่อน รัฐบาลก็สั่งห้าม ไม่ให้ทำนากุ้ง เพราะ มีชาวบ้านในรอบๆบริเวณนั้นมาฟ้องร้องว่า
น้ำมัน
น้ำกุ้งทำให้ข้าวในนาเขาเสียหาย ก่อนที่สามีจะเลิกกิจการ สามีก็เริ่มป่วยเป็นโรคหืดหอบ มีอาการทรมานมาก <laughs> ต้องดื่มแต่น้ำร้อนแต่ต้องของเย็นไม่ได้เลย หลังจากนั้นยังแพ้อากาศแพ้กลิ่นต้องใช้ยาพ่นเป็นประจำภายหลังจากที่เลิกทำนากุ้งได้ประมาณหนึ่งปี พอประมาณปีสองห้าสี่หกสี่หก สามีก็ได้กลับไป บวชอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็จะบวชไปเรื่อยๆยังไม่มีโครงการที่จะสึก ช่วงที่บวชได้ครึ่งพรรษาแรกท่านทรมานมากจากโรคหืดหอบที่เป็นอยู่ แต่ท่านก็ไม่ยอมไปหาหมอไม่ยอมฉันยานั่งกรรมฐานอย่างเดียว เออมันน่าอัศจรรย์เวลาผ่านไปหนึ่งปีโรคมันแพ้ไปเองเลย
โอ้สา
ปัจจุบันนี้ไม่มีอาการแล้วสามารถฉันของเย็นได้ไม่ต้องพ่นยาไม่ต้องฉันยาก็ไม่มีอาการใดๆนี่เห็นไหมจ๊ะ ลูกชายของลูกตอนลูกตั้งท้องลูกคนนี้ลูกทานเนื้อสัตว์ไม่ได้เลยทานได้แต่ผักและไข่ <laughs> ช่วงที่ท้องอยู่ <laughs> ลูกก็ยังปฏิบัติธรรมเช่นเดิม พอคลอดมาก็ได้ลูกชายเป็นเด็กที่ฉลาดพูด ฉลาดพูด แต่เวลาสอบ
ไม่ตอบ
กลับได้เกรดเฉลี่ยที่ไม่ดีเลย ซึ่งดูลักษณะของเขาแล้วน่าจะสอบได้เกรดที่ดีกว่านี้ <laughs> แต่เขามีนิสัยชอบบวช เขาพูดแต่ว่าจะบวชจะบวชจะบวช พอปิดเทอมก็บอกว่าจะบวช บอกอยากบวชจะแย่อยู่แล้ว เขาได้บวชมาแล้วสามครั้ง
สา
ปัจจุบันนี้เขาอายุได้เก้าขวบแล้วค่ะ นี่มีนิสัยบวชใช่ไหมจ๊ะ ตั้งแต่ลูกชายคนนี้อายุได้สองขวบกว่าเขาป่วยเป็นต่อมทอนซิลอักเสบเรื้อรังมีไข้สูง เคยชักหนึ่งครั้งเข้าโรงพยาบาลทุกอาทิตย์จนถึงอายุห้าขวบ พออายุครบห้าขวบหมอก็สั่งผ่าตัดหมอได้ตัดเอาต่อมทอนซิลทั้งสองข้างออกไป หลังจากผ่าแล้วก็หาย แต่ <laughs> มีหูดเกิดขึ้น ไอ้ทอนซิลหายแต่หูดเกิดขึ้นทีนี้ชี้ข้าง <laughs> ข้างขวาโอ้ทำไม ต้องผ่าผ่าแล้วก็ขึ้นมาใหม่ ทำให้ต้องไปผ่าทุกปี ปัจจุบันผ่าไปสามครั้งแล้ว คำถามเหตุการณ์ที่ลูกฝันถึงคุณพ่อเป็นความจริงไหมคะ คุณพ่อของลูกเมื่อตายไปแล้วขณะนี้ไปอยู่ที่ไหน มีความเป็นอยู่อย่างไร ได้รับบุญที่อุทิศให้หรือไม่ ได้ไปเกิดแล้วตามที่ลูกฝันหรือเปล่าคะ ช่วยกันจำคำถามนะจ๊ะ สามีของลูกทำไมถึงได้ไปอยู่วัดตั้งแต่อายุเจ็ดขวบ ทั้งๆที่ลูกคนอื่นๆก็ได้อยู่กับพ่อแม่หมด บุญใดทำให้ได้บวชในครั้งแรกนานถึงห้าปี กรรมใดทำให้ท่านต้องสึกออกมาแต่งงาน บุญใดทำให้ท่านได้กลับไปบวชอีกครั้ง ท่านมีบุญที่จะบวชตลอดชีวิตหรือไม่คะ กรรมใดทำให้สามีของลูกป่วยเป็นหืดหอบและแพ้กลิ่นที่หายได้เพราะเหตุใดคะ การที่สามีได้ทำลายชีวิตกุ้งไว้มาก สามีต้องแก้ไขวิบากกรรมอย่างไรให้เบาบางลงได้คะ เราได้รู้จักกับอดีตสามีตั้งแต่สมัยท่านยังบวชครั้งแรก เพราะบุพกรรมใดจึงทำให้ลูกและสามีของลูกต้องมาพบกันในลักษณะดังกล่าว สิ่งประหลาดที่คุณแม่ของลูกเห็นตอนที่แม่คลอดตัวลูกที่โรงพยาบาล <laughs> เป็นตัวอะไรคะ เขาจ้องมองลูกมาทำไม และทำไมพอแม่โยนพระใส่แล้ว จึงหายไป ดวงที่ลูกเห็นตอนลืมตาเป็นวงกลมสองชั้นนั้น ใช่ดวงธรรม <laughs> หรือไม่ใช่เจ้าคะ ถ้าใช่เพราะเหตุใดจึงทำให้ลูกเห็นได้ เพราะลูกไม่ได้เห็นในขณะ <laughs> ทำสมาธิ และถ้าลูกน้อมดวงนั้นเข้ามาไว้ในท้องจะทำให้ลูกเข้าถึงองค์พระธรรมกายภายในได้หรือไม่เจ้าคะ ก็น่าคิดเหมือนกันนะ ลูกชายลูกมีอุปนิสัยชอบบวช จะบวชช่วงปิดเทอม เขาบวชไปแล้วสามครั้ง ผู้ใหญ่ทางบ้านลูกก็บอกว่า อย่าให้บวชมาก เพราะกลัวจะเป็นชายสามโบสถ์ แต่ลูกชายไม่ยอมจะบวชให้ได้ จะเป็นอะไรหรือไม่เจ้าคะ กรรมใดทำให้ลูกชายลูกป่วยเป็นต่อมทอนซิลอักเสบตั้งแต่สองขวบ ต้องหาหมอทุกอาทิตย์ พออายุห้าขวบก็ถูกผ่าตัดต่อมทอนซิล และถูกตัดเอาต่อมทอนซิลออกไปทั้งสองข้าง กรรมใดทำให้ลูกชายต้องถูกผ่าตัดหูดทุกปีคะ <laughs> ปัจจุบันปัจจุบันผ่าตัดไปแล้ว สามครั้ง <laughs> แล้วกลายเป็นซิสจะต้องได้ผ่าอีกไม่ผ่าก็ไม่ได้เป็นเพราะกรรมใดคะ ต้องแก้ไขวิบากกรรมอย่างไรคะ ตัวลูกลูกชายและอดีตสามี ได้เคยสร้างบารมีกับหมู่คณะมาอย่างไรคะ หลับตาฝันเป็นตุเป็นตะตื่นขึ้นมา
เท้าหนึ่งที
แล้วก็นำมาไล่ฟังเป็นนิยายปรัมปรากันจ้า เหตุการณ์ที่ลูกฝันถึงคุณพ่อนั้น เป็นเหตุการณ์ที่มาสอดคล้องกับความเป็นจริงบางส่วนจ้ะ มาสอดคล้องกันนะจ๊ะ เพราะเกิดจากบุญรักษาศีล เจริญภาวนาบันดาล ให้ รวมกับ ความระลึกนึกถึงท่านด้วย จึงทำให้ฝันเห็นเป็นความจริงบางส่วน คุณพ่อน่ะตาย ตายแล้วช่วงแรกก็วนเวียนอยู่เจ็ดวัน ก็ถูกเจ้าหน้าที่พาตัวไปยมโลก เพราะกรรมดื่มสุราสูบบุหรี่ ก็ไปอยู่หน้าบัลลังก์พิพากษาแต่บุญที่ทำในพระพุทธศาสนาอย่างต่อเนื่อง มาช่วยอุ้มเอาไว้ จึงถูกพิพากษาให้เจ้าหน้าที่ไปส่งที่สวรรค์ชั้นจตุมหาราชิกา สายคนธรรพ์ชั้นสูง แล้วก็ได้รับบุญที่อุทิศไปให้แล้วจ้ะ ที่ฝันว่าจะไปเกิดแล้วอะไรต่างๆนั้น ไปเป็นคนธรรพ์ชั้นสูงแล้ว อดีตสามีลูกต้องมาอยู่วัดตั้งแต่เจ็ดขวบ แต่ลูกคนอื่นอยู่กับพ่อแม่หมดเพราะบุญที่เคยบวชมาหลายชาติ จึงบันดาลให้ต้องมาผูกพันอยู่กับวัด บวชครั้งแรกนานห้าปี แต่ภายหลังสึกออกมาแต่งงานและกลับไปบวชใหม่อีกครั้งเพราะ อดีตชาติท่านก็เป็นอย่างนี้ คือบางชาติก็บวชยาวบางชาติก็บวชสั้น บวชบวชศึกๆอย่างนี้ จึงทำให้บุญบวชไม่ต่อเนื่อง ผังบวชจึงไม่หนาแน่น ยังขาดตอนอยู่ ส่วนการจะบวชตลอดชีวิตก็ขึ้นอยู่กับตัวเองถ้ามีความตั้งใจมั่น แน่วแน่ที่จะสลัดตนให้พ้นจากทุกข์ก็สามารถบวชได้ตลอดจ้า อดีตสามีลูกป่วยเป็นหืดหอบและแพ้กลิ่นเพราะ กรรมเลี้ยงกุ้งไว้ขาย ได้ทำลายชีวิตกุ้งเอาไว้มากในปัจจุบัน บวกกับกรรมใช้แรงงานสัตว์จนมากเกินไปในอดีต ได้ตามมารวมส่งผลจ้า ตามทันไหมจ๊ะ หายได้เพราะการประพฤติธรรมบำเพ็ญสมณธรรม ในเพศของพระภิกษุจ้า อดีตสามีทำลายชีวิตกุ้งไว้มากจะแก้ไขวิบากกรรมนี้ให้เบาบาง ต้องบำเพ็ญสมณธรรมทุกวัน แล้วที่ส่วนกุศลแม่สัตว์ที่เราเคยไปเบียดเบียนเอาไว้ หนักก็จะเป็นเบาเบาก็จะหายจ้า เห็นไหมจ๊ะว่าต้องบุญอย่างเดียว จึงจะไปตัดรอนวิบากกรรมได้ถึงจะไปสู้กับบาปได้อย่างนี้ถึงจะถูกหลักวิชา ลูกได้รู้จักอดีตสามีตั้งแต่ท่านยังบวชครั้งแรกเพราะ เคยเจอกันมาก่อนในอดีต ในสถานที่ซ้ำๆกันเหมือนในปัจจุบันนี้จ้า เป็นผังเก่า มาแต่งงานแล้วลูกก็ไม่ได้อยู่กับอดีตสามีเหมือนคู่อื่นแต่จะเจอกันจะต้องนัดกันไปทำบุญ หรือไปธุระจึงจะเจอกันเพราะ ในอดีตลูกกับท่านเคยเป็นเพื่อนร่วมสร้างบารมีด้วยกัน กับหมู่คณะนะ คือมาสร้างบุญร่วมกันกับหมู่คณะเนี่ยตอนแรกๆก็เป็นเพื่อน เป็นเพื่อนร่วมสร้างบารมีกันมาอย่างเงี้ยอยู่ไปอยู่มาอยู่ไปอยู่มาก็ <laughs> ก็รักกัน แล้วก็อยู่ด้วยกันช่วงสั้นๆระหว่างอยู่ร่วมกัน สามีมักจะอธิษฐานในตอนอยู่ร่วมกัน สาธุขอให้ได้บวช เสมอเสมอ พออยู่ร่วมกันก็จะอธิษฐานไงสาธุ ขอให้ได้บวช อยากบวชจัง แต่นั้นต่อมาสามีก็มักจะหนีไปบวชเสมอเสมอ จึงติดนิสัยเบื่อเบื่ออยากอยากข้ามชาติมา จึงอยู่ร่วมกันในลักษณะแปลกๆดังกล่าวจ้ะ ให้ลูกอนุโมทนาในการบวชท่านไปเลย โดยทำคล้ายๆกับพระนางพิมพาน่ะที่เจ้าชายสิทธัตถะออกบวชน่ะ ตัดใจไปเลยอนุโมทนาไป ซึ่งก็จะทำให้ลูกได้มีส่วนแห่งบุญที่ท่านบวชด้วยจ้ะ จะไปคิดว่าเมื่อไรพ่อแม่ลูกจะอยู่ด้วยกันได้ ให้คิดแบบพระนางพิมพา นั่นเออท่านไปดีแล้วก็อนุโมทนาสาธุ สักวันหนึ่งให้ลูกชายเราได้บวชพอบวชมาแล้วสามครั้ง แล้วก็สักวันหนึ่งเราก็จะต้องเข้าวัดปฏิบัติธรรม แล้วก็เราจะไปอยู่ร่วมกันโน่นที่สุดแห่งธรรม อย่างนี้ถึงจะถูกหลักวิชาจะไปอธิษฐานอย่างนั้นนะลูกนะ ว่าทำยังไงจะได้มาอยู่ด้วยกันพ่อแม่ลูก สิ่งประหลาดที่คุณแม่ได้เห็นตอนที่คุณแม่คลอดตัวลูกที่โรงพยาบาลนั้นคืออ่า คือ การเห็น ที่เกิดจากธาตุวิปริต แต่ความจริงนั้นไม่ได้มีอะไรจ้ะ พอแม่โยนพระใส่ก็หายไปเพราะ มั่นใจ และก็สบายใจที่พระคุ้มครอง ภาพนั้นจึงหายไปจ้ะ ดวงที่ลูกเห็นตอนลืมตา <laughs> เป็นวงกลมสองชั้นนั้นคือ อาการผิดปกติของดวงตา ไม่ใช่ดวงธรรมแต่อย่างใด <laughs> ให้รีบไปหาจาก จากสู่แพทย์ตรวจซะ ลูกชายลูกมีอุปนิสัยชอบบวชจะบวชช่วงปิดเทอมและบวชมาได้สามครั้งแล้ว แต่ผู้ใหญ่ทั้งบ้านกลัวจะเป็นชายสามโบสถ์ <laughs> แต่ลูกชายไม่ยอมจะบวชให้ได้นั้น <laughs> ลูกก็ควรจะสนับสนุนเพราะลูกชายกำลังมีกุศลศรัทธาจะบวชในช่วงปิดเทอม ซึ่งดีกว่าการที่เราจะใช้เวลาช่วงนี้ไปเที่ยวเตรเฮฮา ซึ่งไม่มีสาระแก่นสารจ้าปิดเทอมเอามาบวชซะถูกต้อง ส่วนชายสามบวชนั้นหมายถึงบวชมาสามครั้งแล้วยังเอาดีไม่ได้เลยเนี่ย มันน่าอายแต่นี่บวชมาแต่ละครั้งเอาดีได้ นะแล้วก็บวชที่โบสถ์เดียว <laughs> คนละความหมายกันนะจ๊ะ ลูกชายป่วยเป็นทอนซิลอักเสบตั้งแต่สองขวบและถูกผ่าตัดต่อมทอนซิลออกไปตอนห้าขวบละ ในชาติอดีตก่อนมาบวชในช่วงวัยรุ่นมักจะเกเร เคยเถียงพ่อเอาผู้ใหญ่นี่ในอดีตชาตินะจ๊ะ ตอนวัยรุ่นมักจะเกเรเคยเถียงผู้ใหญ่เถียงพ่อเถียงแม่บ่อยๆ วิบากกรรมนี้มาส่งผลจ้า ใครเป็นทอนซิลอักเสบมั่ง นี่แหละอย่างนี้แหละ ลูกชายต้องผ่าตัดหูทุกปีเพราะ อันนี้น่าศึกษา ในอดีตชาติเดียวกันนั้น ตอนวัยรุ่น ตอนเป็นวัยรุ่นนอกจากจะเถียงผู้หลักผู้ใหญ่ พ่อแม่แล้ว ยังชอบใช้ นิ้วชี้หน้า ผู้หลักผู้ใหญ่ที่ท่านเมตตาตักเตือนด้วย วิบากกรรมนี้จึงมาส่งผลจ้า ดูนิ้วของตัวที่ใครมีหูดบ้าง และบางทีในชาตินั้นก็แอบไปดื่มเหล้าเมาไม้ วิบากกรรมสุราจึงมาส่งผลให้เรียนหนังสือไม่ค่อยจะเก่งด้วยจ้า จะแก้ไขวิบากกรรมนี้ก็ต้องให้เขาบวชไปเรื่อยๆ ทุกครั้งที่เขาเกิดกุศลศรัทธาจะบวช แล้วก็ให้เขาเคารพอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่และมีปิยวาจาด้วยจ้ะ วิบากกรรมนี้จึงจะหนักเป็นเบา เบาก็จะหายจ้ะ ตัวลูกลูกชายและอดีตสามีที่บวชพระก็เคยสร้างบารมีกับหมู่คณะมา โดยตัวลูกเป็นกองเสบียง อดีตสามีเมื่อครองเรือนได้ระยะหนึ่งก็จะออกบวชกับหมู่คณะ แต่ว่าได้กระทบกระทั่งกับเพื่อนสหธรรมิก จึงทำให้แยกออกไปในชาตินั้น แต่ความจริงเขาก็มีสายบุญกับหมู่คณะอยู่จ้า และแยกแยกไปบวช แยกจากหมู่คณะไป ตัวลูกชายในอดีตชาติที่ผ่านมาในช่วงวัยรุ่นจะเกเร แต่ต่อมากลับใจแล้วได้มาบวชอยู่กับหมู่คณะจนตลอดชีวิตจ้า ลูกชายเนี่ย มีผังบวช ชาตินี้มาเจอกันแล้วก็ให้ตั้งใจสร้างบารมีเต็มที่ในทุกบุญและอธิษฐานจิต ตามติดไปดุสิตบุรีวงบุญวิเศษเขตบรมโพธิสัตว์อย่าได้พลัดกันเลยจ้า
No one escapes the law of karma. Belief in cause and effect means belief in the law of karma.